พามาดูที่ทำไว้แล้วนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้างที่แม่จิ๋มปลูกในน้ำเนาะ ไม่ใช้ดินนะคะ อันแรกก็นี่เลยขึ้นช่ายค่ะ นี่ก็ในขวดนะคะอู้รากเพียบเลย สูงแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะมีการแตกยอดด้วยนะคะเนี่ย เราสามารถตัดไปประกอบอาหารได้เลยค่ะแม่จิ๋มจะให้ดูรากเนาะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย รากเยอะมากๆค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีวิธีแล้วก็เทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องการที่จะปลูกสะระแหน่หรือว่าขึ้นช่ายนะคะ วันนี้เรามาปลูกแบบไร้ดินค่ะคุณผู้ชม ปลูกยังไงให้เขาโตเร็ว มีรากเยอะอยู่กับเรานานๆ ให้เก็บกินได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกพร้อมกันเลยค่ะ สะระแหน่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้สะระแหน่ที่แม่จิ๋มชำจากยอดนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ใช้ยอดนะคะชำลงดินเลย ตอนนี้นะคะ เต็มกระถางเลยค่ะ แตกยอดแตกใบงามมากๆเลยนะคะ ใบเขียวดีมากเป็นพุ่มค่ะ ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะทำแบบไหนลองไปดูคลิปเก่าๆแม่จิ๋มนะคะมีค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะเนี่ยได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ จากยอดไม่กี่ยอดนะคะเนี่ย วันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะปลูกสะระแหน่แม่จิ๋มจะพาปลูกแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ง้อดินเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ดินนะคะ ทุกทีแม่จิ๋มจะพาชำใช่ไหมคะชำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรากออกแล้วเราก็นำลงดินเนาะแต่ครั้งนี้นะคะ ไม่ต้องลงดินเลยค่ะ เราเลี้ยงผัก ปลูกผักในน้ำเลยค่ะ คุณผู้ชม จนเขาโตเลยสามารถแบบตัดไปรับประทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำแบบไหนไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาดค่ะ มีแก้วนะคะ แก้วพลาสติกที่มีรูแบบนี้ หรือถ้าไม่มีฝาก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เป็นแก้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ขวดพลาสติกนะคะ ตัดเป็นครึ่งแบบนี้เลย ฮอร์โมนไข่ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาปลูกสะระแหน่ไร้ดินนะคะ เราต้องไปหา ยอดก่อนค่ะ ก็จะตัดจากกระถางที่เราชำไว้นี่แหละนะคะ เราก็มาเลือกค่ะ เอากิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่นะคะ ตัดไปเลยนะคะ คุณผู้ชมยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ถ้าไม่ตัดนี่เขาจะยาวไปใบเขาก็จะเล็กค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกสะระแหน่ไร้ดินกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำใส่แก้วไปเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะปลูกเยอะให้หนาหน่อยก็ใช้ยอดเยอะหน่อยนะคะ แต่นี้แม่จิ๋มจะทำแบบไม่กี่ยอด ตัดใบล่างออกค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยค่ะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ 7-10 วันรากเขาก็จะเริ่มออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกๆอาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ น้ำเขาจะได้ไม่เน่ารากเขาจะออกเยอะมากๆเลยค่ะ เราสามารถแบบว่าปลูกในน้ำแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องย้ายลงกระถางค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ปลูกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือที่ปลูกไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมต้นเขาสูงแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะมีการแตกยอดด้วยนะคะ เนี่ย แตกยอดใหม่ เราสามารถตัดไปประกอบอาหารได้เลยค่ะแม่จิ๋มจะให้ดูรากเนาะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย รากเยอะมากๆค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย น้ำก็สะอาดอยู่นะคะ จิ๋มก็จะเปลี่ยนน้ำให้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ปุ๋ยค่ะ เพื่อให้เขาใบใหญ่ๆโตเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะคะ เนี่ย งามขนาดนี้เลยนะคะ ต้นเขาสูงเหมือนกันนะเนี่ย เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่ไม่มีดินเนาะต้องการอยากจะปลูกสะระแหน่หรือว่าผักไว้รับประทานเอง โดยที่ไร้ดินนะคะสะระแหน่สามารถปลูกได้ จิ๋มจะให้ดูนะคะ ที่ปลูกไว้ก็จะมีขึ้นช่ายนะคะเนี่ยค่ะ สามารถปลูกในน้ำได้ เขาเจริญเติบโตดีนะคะ เราก็ตัดใบเขาก็แตกขึ้นมาใหม่สะระแหน่นะคะ จะปลูกในขวดแบบนี้หรือว่าในแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือฮอร์โมนไข่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียว คอยสังเกตดูนะคะ ทุกๆ 7 วันหรือว่าถ้าน้ำเขาลดลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เติมน้ำลงไป เติมฮอร์โมนไข่ ไม่ต้องเยอะค่ะ นิดเดียว เพิ่มสารอาหารนะคะ สักครึ่งฝา อันนี้นะคะ เติมลงไปเลย นิดนึง เขาจะได้มีอาหารนะคะ มีสารอาหารเลี้ยง เขาจะได้โตเยอะไปเขียวแบบนี้เลยค่ะ เป็นวิธีปลูกผักง่ายๆนะคะ โดยไม่ต้องใช้ดินค่ะ แล้วก็เก็บกินได้นะคะ จะพาไปชมที่แม่จิ๋มปลูกไว้มีอีกนะคะ
ขึ้นช่ายนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยโอ้รากเยอะมากเลยเนี่ยค่ะขาวเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้พอเริ่มที่จะแตกยอดแตกไปแบบนี้เราก็สามารถให้ปุ๋ยทางน้ำได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม จะได้ไม่เน่านะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิโอ้เยอะไปหมดเลยนะคะ เราก็ตัดใบนะคะ ไปประกอบอาหารบ้างนะคะ พอตัดไปแล้วเขาก็จะมีแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยแม่จิ๋มจะให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใบเล็กๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องตัดไปประกอบอาหารบ้างนะคะ แล้วก็จะมีปลูกในดินเหมือนกันนะคะนี่ในดินเขาก็จะงามแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะคะนี่แม่จิ๋มทำไว้หลายอย่างเลยสะระแหน่ค่ะนี่เห็นไหมคะรากโอ้โหรากเพียบเลยค่ะนี่ เราสามารถเปลี่ยนขวดใหญ่กว่านี้ ใส่แก้วที่กว้างกว่านี้ได้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มที่จะแทงแบบสูงขึ้น เราสามารถตัดนะคะ ไปประกอบอาหารได้ค่ะ เขาก็จะยิ่งแตกเยอะเลยนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมเป็นวิธีการปลูกผักไร้ดินนะคะ แบบง่ายๆนะคะ กับการดูแลแล้วก็ให้ปุ๋ยยังไงนะคะ ให้เขาโตเร็วค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ